นอนฟังดีกว่า
เปิดกล้องให้หมดดีสัตว์
เปิดกล้องสิลูก
กูเปิดแล้วเนี่ย
มันเปิดไม่หมดอ่ะสิ
มืดชิบหาย มืด
อ่ะมึงดูห้องกูนะ
ส่องไฟ
มึงดูนะ
เนี่ยเดี๋ยวหันเปลี่ยนฉากก่อน
ห้องใครมืดสุด
เออ เนี่ยเปิด iPad แสงสว่างเลยเนี่ยโคตรมืดอะห้องกูเนี่ยเป็นไงเห็นไหม
มึงดู กูออกจากเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมฉากหลังกูนี่
แต่มันจะอันนั้นนะเว้ยเข้าใจใช่ไหม
เห็นปะเนี่ย ไปตั้นนี่กูเนี่ย
กูมืดกัน
เห็นปะ ฉากหลังเนี่ยนะ iPad กูสองเครื่องเลยนี่เห็นปะมืดตึ๊บไอ้เหี้ย
ดูกูอ่ะ
ไม่เห็นไบตันเห็นหน้ากูปะตอนเนี้ย เห็นมือปะเห็นมือปะเนี่ยมือเนี่ย
ไป
เนี่ยมือเนี่ย
อ่ะดู เห็นไหม
ไอ้เหี้ยปลายมืดตึ๊บเลย
เรา เตรียมคำถามมาประมาณ3คำถามนะปายที่จะถามน้องปายในวันนี้
อ่า
มีแต่เรื่องผีทั้งนั้นเลย
กูเนี่ย
เห็นยัง
ใครปิดตา
เนี่ยตอนนี้ ไม่กูเห็นแต่ไบตันเนี่ยปลายกับกูไม่เห็นอะไรเหี้ยอะไรเลย
ปิดดูสัตว์ เห็นยังกูชูนิ้วอะไรอยู่
อยู่กลาง
เมื่อกี้
ชี้ ไอ้เหี้ย
โอเค ตอนนี้
เปิดไฟ
เราก็ดำเนินรายการกันอยู่กี่คนวะเนี่ย3คนใช่ไหมไม่มีคนอื่นนะเว้ย ถ้ามีคนอื่นก็ระวังระวังกันด้วย <laughs> มันจะไม่ใช่คนละสิ <laughs>
เนี่ย
เฮ้ยมึง เราอัดรายการอยู่นะอุ้ยถ้ามีคนดูทั้ง3คนว่ะมึง
หล่อหล่อหล่อดิ เห็นป่ะเนี่ยกูหล่อเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ย
ฮัลโหลนะครับ ก็คือเราเตรียมคำถามมาหาปายด้วยว่าเราจะมาถามคำถามกันว่า
ว่าเราจะมาหาปลาด้วย
จริงๆเราต้องไลฟ์วันศุกร์นะจริงๆแล้วแต่เราอุตส่าห์มาไวเนาะ
อืม แล้วล่าจะผีแบบล่าลงผีกับไมค์ค้างไงเออเอามาล่ะ
ได้
ได้จัดไป ไอ้เหี้ยปลายแม่งมืด
วิน
แก่
ตึ๊บเลยนะ
แข่งกูดิใครมืดกว่าชนะ
วัน นั้นกูเล่าใบต้าจำได้ไหมว่าเล่าเรื่องผีผีปากสาปากฉีกอะยอดวิวเยอะสุดเลยน่ะ
3ตอนแล้วเนาะ
เออ
ก็คือมันมี วินน่ะเล่าดีมากนะครับตอนนี้เราก็เลยเอาวินกลับมาด้วย
เดี๋ยวสักพักไปกูจะดับสามสองหนึ่ง อ่ะละเข้าสู่โหมดนะ
เข้า
ไม่แต่ละคนมืดทุกคนเลยวะเนาะ
เออไอ้ใช่ตอนนี้กูชิวเดียวแล้วอยู่ มีโป้งเว้ยเยี่ยมเยี่ยม ตอนนี้เป็นเวลา
มีใครเห็น
4 ทุ่ม 10 นาที
มีใครเห็นกูปะ
ไม่เห็นเลยขนาดมีเห็นหน้ากูยังไม่เห็นเลย
กูเห็นหน้ามึงนะ
<laughs> เป็นไงวะ
กูเห็นอยู่นะกำลังยิ้มเลยนะไอ้เหี้ย
จริงเหรอ
นั่นยังจะมองใกล้อีก
ไม่แล้วแต่ละ
เฮ้ย
ดูไลฟ์สด
คน
อย่าหลบ
ไปตัน
คุณหายไปไหนกันหมดเนี่ยคุณหายไปไหนกันหมด
อย่าหลบดิเหี้ย
ปิดกล้องก็ได้แล้วแต่แต่ละคนอะ เอากันแบบ
อ้าวไอ้เชี่ยมองไม่เห็นกูอีก
ไปกูจะเปิดใน3 2 1
ใครจะเปิดก็เปิดนะครับ ใครจะเปิดก็เปิดนะเว้ย
ผมจะปิดไฟใน 3 2 1
เชี่ยไม่เห็นหน้ากู
ไปตันเล่าเลยมาเข้าสู่หมวดเล่าแล้วมา
คอนเซปต์รายการเรานะครับคือเราจะเอาเรื่องประวัติแต่ละคนมาเล่า
โอเคครับ
มาเผาเนี่ย
ประวัติเรื่องเฮ้ยเรามาเล่าประวัติเจอวิญญาณแบบ
ประวัติ
เจอโดยบังเอิญหรือเปล่าหรือแบบไม่บังเอิญนะเรามาเล่ากัน
ได้
เองไบตันผู้พนักการไบตันเลือกก่อนเลยครับ
ก็ประวัติของเรานะ
เรียกว่า
ไม่ค่อยจริงๆอะถ้าจะว่ากันจริงๆอะนะ
อ่า
เราไม่เคยเจอผีสักครั้งเลยนะจริงๆแล้ว
เออ ใช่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 หรือแบบ
คือคนที่จะเจออะ
เจอ
เออ
เป็นคนมีบุญหรือไม่มีบุญว่าถ้าเจอผีอะ
คนที่ดวงตกมากกว่าคนที่แบบเห็น เนาะจริงไหมคนที่ดวงตกเท่านั้น
อืมตอนนี้ปลายเปิดปิดแสงสีแดงแล้วก็ดับ
แต่คนบางคนเขาก็ไม่เชื่อเรื่องผีนะบางคนอะ
ใช่
แล้วอันนี้ก็คือต้องเตือนไว้ว่าวิจารณญาณแต่ละคนด้วยนะครับใครที่จะเข้ามารับชมใน ไลฟ์นี้นะปิดกล้องกันไหมเราจะได้คุยกันแบบสบายๆปิดกล้องไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุยกันนี้แหละมันได้แบบเห็นหน้าไงมันจะได้แบบชิวๆเออ
โอเค
นี่แหละเห็นหน้า
เนี่ยปลายมัน
ก็คือตอนนี้นะครับปายเนี่ยกลัวผีไหมจริงๆถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยกลัวผีไหม
เอาไอ้เหี้ยมึงดูกูอ่ะ
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ย
แม่งแต่ละคนนะครับตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว
ห้อง
4 ทุ่มเท่าไหร่ 4 ทุ่ม 12มึงแต่ละคน
ครับ
ตกลงไม่เห็นหน้ากูไม่ได้สัส
ไม่แต่บางคนมันเขาก็ไม่กลัวผีด้วยจะว่ากันจริงอ่ะ
กูโชว์เลย กูดูดแต่ตัวเนี่ย ดูดไม่ได้ไอ้เหี้ย
เรามาเข้าสู่คอนเซปต์เรื่องในกันนะครับ
ไปกันต่อ และเหี้ยแล้ว
มาเล่าเลยไหม ก็คือผมเคยเจอประวัติหนึ่ง กุมารทองเนาะ โอ้ยเหี้ยต้องเอาไอโอมาเล่าอ่ะเนาะกุมารทองไอ้เหี้ย
อ๋อเออว่ะ
ตำนานจัดเลยนะกุมารทองอ่ะมึง
อ่ากุมารทองเป็นไงต่อครับผู้จัดการ
ยอดกิโลสเปค
ถ้าจริงๆอะกุมารทองอะเราก็แค่เห็นด้วยแต่
อืม
เรายังไม่เคยเห็นแบบว่าเขาโผล่มาจริงๆจังๆอะแบบ เต็มที่อะยังไม่เคยเจอ
อืม
ไปครับ
อืม
อ่า
คุณแบบว่าประสบการณ์รถแข่งมอไซค์แข่งเออ
ตอนนี้ ตอนเนี้ย คือ ไบ ไบตันคนดูแม่งใครวะมืดตึ๊บชิบหายดิไอสองคนนี้เห็นเดี๋ยวจะมาหน้าไบตันเลยไอสองคน
นี่เลย
คนดูเขางงอะมึงทำอะไรกันเนี่ยเนาะมืดตึ๊บเลยเนี่ย
ไม่เสียง
สัตว์
<laughs>
มึงก็ดูหน้ากูที่เนี่ยกูอยู่กับโคตรใกล้มึง
ไม่ต้องห่วงนะท่านผู้ชมรายการนี้โคตรเลียว
เออไบตันมา
สัตว์
ไปแว้นรถที่ไหนนะไบตันบอกมา
เออปายมีประสบการณ์เกี่ยวกับ
เออ
ไป
เรื่องผีเยอะ
เรื่องผีแว้นรถไง
สัตว์อยู่โคตร
ออกนอกประเทศเด็กเนาะ
เออ อืม
สักพักหนีนอกประเทศแล้วหนีหลบรัฐบาล <laughs> ไปเรื่อยเนาะ
ไปเรื่อยเลยมึงเนี่ย ไปเรื่อย
ก็คือปายนะครับตอนกลางคืนก็ถ้าไปเสาร์อาทิตย์นะมึงก็ออกไปเที่ยว
ต้องม้วนบ่อาย เหี้ยเด็กดูนี่หว่าลืม
ช่องเรามี
กูเศร้า
เออจริงด้วยช่องเรามีแต่เด็กดูทั้งนั้นเลยนะเว้ย <laughs> สวยละ
ไม่เพิ่ง
เฮ้ยแต่เวลานี้ก็ไม่น่าจะมีเด็กดูมั้งแค่เป็นแบบคนอื่นเขาดูว่าผีดู
นี่กู
เออเฮีย
มั้ง ผีดูแล้วเวลาเนี้ยเชื่อกู4 ทุ่มขนาดเนี้ย เออโรงพยาบาลร้างเป็นไงบ้างวิน
ก็คือว่า
ที่ได้ไป
ก็คือว่าไบตันได้รู้ข่าวการไปมาของวินไปโรงพยาบาลร้างก็คือว่าพอเข้าไปก็ไม่ได้กลัวอะไรเว้ยแต่ว่าไอ้ข้างในมันแบบโอ้โหเข้าไปก็มันก็อีกคนละโลกคนละเรื่องคนละโลกหนึ่งอะ
อ๋อ
แล้วด้วยความที่โรงพยาบาลมันไม่ได้ข้างในเนี่ยมันไม่ได้แบบนั่นมากเว้ยแล้ว มันน่ากลัวอย่างที่แบบว่าในนั่นอะ ตู้เคาน์เตอร์ นั่นแหละอันแรกแล้วก็ข้างๆมันก็จะรกหน่อยกระจกก็แบบโห
มันรกร้างเยอะ
คุณเอ้ยไปตอน
เยอะอะเนาะทั้งอาคารอะเนาะ
คืน ไปดิเออ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นั่นแหละ แล้วก็ แล้วแบบว่า คือด้วยความที่มันเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะมันแบบ มันเป็นโรงพยาบาลที่แบบเขาไม่ได้แบบสร้างเองกันโดยรัฐบาลอะ
อืม มันเลยปิดไปง่ายๆเลยเนาะ
ใช่ปิดไปง่ายๆเลย แล้วคือว่า คือเขาแบบจะขับรถขี่ๆของคืนไว้แต่ผมว่ากล้าๆกลัวๆอีกใจหนึ่งมันกล้าอีกใจหนึ่งมันก็กลัวเว้ย
แนะนำว่าให้ไปช่วงไหนโรงพยาบาลร้างเนี่ย
แนะนำว่าให้ไปแบบเที่ยงคืนดีกว่า คือ
อืม
เป็นช่วงเวลาที่แบบว่าเขานอนกันอะ มันเป็นโลกเป็นแบบเป็นโลกวิญญาณเว้ยเที่ยงคืนอะ
ตีสามมันน่ากลัวจริงแต่ใครจะกล้าไปวะตีสามมันเนาะ
แล้ว แต่ว่าตีสามมันถ้าแบบว่า
หลอน
คือมันจะมีเล่าหนึ่งว่า ถ้าแบบไปขี่ข้ามสะพานแม่น้ำหรือรถทางรถไฟก็ตามอะกูไม่กล้าขี่ผ่านเว้ยมันรู้สึกแบบมันไม่ปลอดภัยอะ
เออแล้วก็ไอประเด็นที่บอกว่า กลางสะพานเนี่ยเห็นผีเนี่ย
อืม
วินประสบพบเจอจริงไหมที่กลางสะพานเนี่ย
เออ ผ่านคือตอนนั้นอะ สมัยเขายังมีเพื่อนสนิทอยู่สองคน เหมือนเขาไปขี่ไว้ยแล้วแบบว่า คือ ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะเพิ่มเสียงไมค์ให้สุดเลยแล้วกันสุดแล้ว อันนี้เสียงสุดแล้วนะไมค์
อ่า
ก็คือว่าเพื่อนสองคนนั้นอะเหมือนเพื่อนเขาสองคนมั้งไปขี่รถสองคน
เออ
แล้วพอขี่มันมีสะพานสีขาวมั้งสะพานอะไรนี่แหละแต่ว่า
สะพานที่เออข้ามอ่ะ
เออข้ามไม่นานหรือข้ามทางรถไฟไม่รู้นะแต่ว่าคือด้วยความที่แม่งแบบ มันข้ามไปแล้วเห็นคนใส่ชุดสีขาวอะ แต่ไม่เอ่ยชื่อนะคือเอ่ยชื่อไม่ได้จริงเขาห้ามเลย
แล้วมีชื่อด้วยเหรอคนมีคนรู้จักชื่อเหรอผีอ่ะ
ใช่แต่กูไม่อยากบอกนี่คนลุกเงียบ
วิ ใหญ่กลัวเนาะ
อย่าเอ่ยชื่อเขาบอกวนมาร้านเขาบอกว่าห้ามเอ่ยชื่อ
มันเหมือนไปเรียกเขาอะเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วเหมือนว่า ถ้า น่าจะช่วงเวลาน่าจะดึกค่อนข้างดึกนะแต่ ค่อนข้างดึกครับ
ครับ
แล้วตอนไปเนี่ย เห็นเขาทำท่าเหมือนแบบเท้าสะพานอยู่แบบกำลังดูริมแม่น้ำอะแล้วก็เอามือค้าสะพานไว้
อืม
ตอนแรกอะ
แล้ว
รูปร่างเขาว่าปกติ แต่พอ หลังจากนั้นอะขี่รถเกือบจะลงสะพานและเกือบจะ ลงถนนละ ตอนเขาก็เปลี่ยนท่าจากเท้าสะพานเป็นยืนตรง
อืม
แต่ว่า แขนเขาอะยาวมากอะคือถ้าเทียบกันง่ายๆคือแขนเราปกติแค่ประมาณไม่ถึงหัวเข่าแต่นี่คือแบบเหี้ยแม่งจะถึงตีนอะ
อุ้ย โห
เรื่องจริงนะเดี๋ยวเขาไปถามอาอีกครั้งว่าเป็นเรื่องจริงไหม
หลอนจัด
ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่เดี๋ยวเอามาเล่าเลย
หลอนว่า
ขนาดอายังเล่าให้เขาฟังอาเขาบอกว่ายังขนลุกเลยอะ
เออกูเชื่อของจริงเลยเนี้ยแต่ที่กูจะส่งที่ผมมันกำลังจะถามวินนะว่า
อืม เออ
เขามีชื่อด้วยเหรอผีที่ตายไปอ่ะ
ใช่ใช่
เชี่ยหลอนว่า
อืม
ขนลุกเลยเชี่ยน่ากลัว
แต่ เชื่อไหม อาเขาบอกว่ายังขนลุกเลยอะตอนที่เล่าอะจริงอาเขา ยังขนลุกเลยตอนนี้กูขนลุกตรงขาเนี่ยเฮีย
ตัวเขายาวตัวเขายาวมากไหม
แต่ตอนนี้ ไม่ยาวคนปกติเลย ส่วนสูงปกติ เรื่องแรกนะ นี่เรื่องแรกนะ
โอ้ใช่เรื่องแรกเองเหรอดื้อจัด
เออ
โอเค
อันนี้เอาปลาไปไหนอะ
เฮ้ยอย่าทิ้งเราอยู่แค่สองคนด้วยยิ่งหลอนอยู่เนาะ
ปลายเน็ตหลุดเหรอ เฮ้ยปลายมาแล้วเหรอ เอา
ไปไหนอะ
ไป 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 เนี่ย
ปามายังอะ ห้องมืดมา
มืดมาก
เออเล่าต่อเลยไหมอีกเรื่อง
ตอนนี้ปลายมันยังออน Messenger อยู่ใช่ไหมตอนนั้น
ออนอยู่
เน็ตมันน่าจะไม่ดีมั้ง อันนี้เออเอ็งแชร์หน้าจอแล้วมันจะได้แบบ อืมอันนี้เรื่องแรก
หลอนนะ
เรื่องสอง
เฮ้ยเขามีอีกเรื่อง เองจะเล่าก่อนหรือเขาเล่าก่อน
อ่ะเดี๋ยวขอเล่า ก็ตอนที่ มัน คือความรู้สึกมันแบบ เหมือน เหมือนเราไม่ได้อยู่คนเดียวตลอดอะ
และในไลน์นี่เลยเหรอในไลน์นี้ใช่ไหม
ความเดี๋ยว ครั้งที่สอง ครั้งที่ ครั้งที่สองไม่ตอนไปตอนคืนเนี้ยเหมือนเราไม่ได้แบบ อยู่คนเดียวตลอด มันความรู้สึกอย่างนี้ตลอดอะ คนมันเงียบไหมมันเงียบนะแต่ความรู้สึกมันแบบ
มันน่ากลัวเออ
มันเราไม่ได้อยู่คนเดียวอะมันเหมือนมีคนมาจ้องมองตลอดอะ
จัดรายการแม่งน่ากลัวเนอะวันเนี้ย
มันเป็นความรู้สึกที่เขาได้นั่นตลอดเลยอะ
และนี่คือความรู้สึกตอนที่กำลังทำคลิปหรือตอนไหนเนี่ย
ตอนนี้เลย มันรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ชนอยู่ข้างนอกอะ ไม่อยากออกไปอะ
ไม่อยากพูดให้มันน่ากลัวเนาะ
อืม
อันนี้วินเดี๋ยวเขาเปิดกล้องอยู่นะแต่เขาเปิดในไลน์นะเพราะว่าตอนนี้
เออ อ๋อ
รู้สึกว่า ในไลฟ์เรานี่ขนลุกกันแบบคนที่รับฟังกันอยู่นี่ฮะถ้าใครไม่ได้ฟังวันนี้พลาดเลยเนาะวินแบบเล่าของจริงเลยอะโคตรพลาดอะ
อ่า
มีต่อใช่ไหมว่าเกี่ยวกับคนที่แบบว่าเขาไม่กลัวผีนะเขาท้า ส่วนตัวเราไม่เคยท้าทายเลยนะเอาจริง
อืม เราไม่อยากเลยคือถ้าแบบเขาบอกว่า ถ้ามันตามกลับบ้านอะเราพูดไปเลยว่าคนที่ตามมาอย่าเข้าบ้านนะพูดไปเลย
เราจะเล่าต่อไหมเกี่ยวกับ ผีอ่ะ เอ็งเคยได้ยินเกี่ยวกับ ผีคู่แฝดปะ
ผมไม่เคยอะเป็นยังไงอะเอ็งเปิดกล้อง
จริงปะ
message หน่อยตอนนี้ มันสว่างกัน
ไม่ใช่ เขาปิดเขาเปิดในไลฟ์อยู่นะถ้าเขา
อ๋อ
เปิดหน้าในไลฟ์อยู่ไงถ้าเองจะเห็นหน้าก็ใน
โอเคโอเค
YouTube เต็มนะ
อ่ะได้ได้ได้ ตอนนี้ปายมันยัง
คือเรื่อง
on message
ใช่
ปายมันออกไป YouTube ป่าวะ
เป็นไม่ได้เว้ย คือเรื่องนี้ถ้าจะเล่าจริงๆเลยนะย้อนไปตั้งแต่สมัยตอนเขาประมาณ7
อืม
ขวบอะตอนที่เขาไปเชียงใหม่อะเอง
โอ้ยจริงเหรออืม
คือตอนนั้นอะ
เก่ามากเนาะ
เรื่องนี้นานมากเลยนะถ้าจะเทียบกันประมาณ
อ่ะ อย่าไม่ต้องสงสัยนะที่เขาเงียบคือเขาฟังอยู่เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาเล่าตอนที่เองเล่าจบ
8 ปี ได้ ก็คือเดี๋ยวจะมาสรุปช่วงท้ายกัน
อ่ะ พูดมาเลย
ตอนนั้นเขาไปที่เชียงใหม่แล้วกำลังจะไปที่โรงแรมเว้ยวิน โรงแรมมันอ่ะก็อยู่ในซอย
อืม
หนึ่งที่ใหญ่ๆพอสมควรเลยนะแล้วก็ทีเนี้ย ด้วยความที่โรงแรมอ่ะมันค่อนข้างที่จะไกลมาก แล้วเข้าไปในซอยมันอยู่ประมาณท้ายซอยอ่ะเออทีเนี้ยมันจะมีก่อนจะถึงโรงแรมมันมีวัดหนึ่งเป็นวัดในถ้าเชียงใหม่เราจะรู้ๆกันอยู่ว่ามันมีแต่ภูเขาทีเนี้ย เขาอ่ะกับทั้งรถอ่ะเห็นว่ามีเด็กสองคนอ่ะเหมือนเป็นเด็กคู่แฝดอ่ะเหมือนแบบว่านั่งเล่นของเล่นกันหน้าวัดอ่ะ แล้วเองเชื่อป่ะตอนนั้นกี่โมงอ่ะเองเชื่อป่ะ
อืมน่าจะ
ประมาณ 4-5 ทุ่มตอนที่เขาเจอแบบกำลังเข้าโรงแรมหลังจากที่กลับจากงานเหมือนไปงานรับปริญญาของน้าอะไรสักอย่างอ่ะ
เย็น โอ้โห อืม
เออ
อืมอืมอืม
ทีเนี้ยกลับนอนโรงแรมก็ดึกอ่ะเออประมาณ4-5 ทุ่มแม่งเห็นเด็กสองคนเหมือนนั่งเล่นของเล่นอะไรหน้าวัดอ่ะแล้ววัดมันเป็นบันไดขึ้นไปอ่ะแล้วมืดมากเลยข้างบนอ่ะแล้วข้างล่างมีกองทราย เห็นเด็กนั่งเล่นของเล่นกันอยู่ แล้วก็เหมือนแบบว่าพอขับผ่านไปนิดนึงอ่ะเด็กหายไปเลยเว้ย แล้วตอนนั้นเขาหันกลับมาคือ
อืมอืม
เออหายไปแล้วแล้วแม่เขาบอกว่าอย่าไปทักอย่าไปอะไรนะก็ หาคำตอบไม่ได้เหมือนกันว่าสรุปแล้วเด็กสองคนนั้นเขาคือใครเหมือนเป็นเด็กแฝดเด็กอายุประมาณ3-4 ขวบอะเอง เด็กๆเลยอะแบบไม่ได้เด็กโตนะ ประมาณนี้
เด็ก
ที่เขาเคยเจอจะๆเลยอะมีตอนเด็กอะเออ มันเป็นเรื่องลี้ลับเนาะหาคำตอบไม่ได้เนาะแต่ละเรื่องเรา ระหว่างที่วินเล่าอยู่เนี่ยกลัวบ้างไหม
ก็กลัวอยู่อะไอตอนที่เขาเล่าผีไอ้นั่นน่ะโอ้โหน่ากลัวไหม
เย้นั่นผมไม่รู้เนาะแล้วเรื่องนี้เกิดจาก แถวไหนเนี่ยเอ่ยชื่อได้ไหม
ตะพานหินนะ
สะพานหิน
นะครับผมแต่ไม่เอ่ยชื่อที่ไหน
อ่อนมากเลยอะ โรงพยาบาลนี่ก็ น่ากลัวพอๆกันเนาะ
พอๆกันเลย
แต่ถ้าไล่ระดับกันอีโรงพยาบาลกับอีตรงที่อาเจอน่ะอันไหนน่ากลัวกว่ากัน
ทั้งคู่โจทย์อะเขาจัดอะทั้งคู่เลย
ถ้าไล่เป็นหัวกะโหลกอะเต็ม10หัวกะโหลกอะให้เท่าไหร่
ถ้าเป็นเรื่องโรงพยาบาลนะก็ประมาณหก
6 กะโหลก
หกก็คืออีกสี่กะโหลกสี่กะโหลกก็คือว่ามันเงียบ อีกหกกะโหลกว่ามันเงียบ มันได้ยินเสียงแต่แมงหวี่ ไม่ได้ยินอะไรเลยอะ
ด้วยความ มันเป็นป่าด้วยอะเนาะ
แต่ถ้าแต่ถ้า ใช่แต่ถ้าเข้าไปเนี่ยน่าจะเงียบกริบเงียบแบบกริบเลยอะ
ส่วนไอ้เรื่องสะพานนะให้กี่กะโหลกเต็ม10ให้กี่กะโหลก
อันนี้น่าจะให้แปด
โอ้ยไม่เต็ม10หรอ
ไม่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 ถึง10นะ สองคือจริงๆเขาอยากจะให้10แต่ว่าให้แปดพอเพราะว่า เขาไม่ได้เจอส่วนตัวไหม
ใช่ใช่
แต่อันนี้ให้แปดก็เหลืออีกสองกะโหลกนะมันก็โหดอยู่นะ แต่เรื่องไหนบ้างที่เขาอยากให้10กะโหลกอะน่าจะยาก
น่าจะน่ากลัวจัดๆเลยนะถ้า10ตำรวจ ไอ้เรื่องเด็กเชียงใหม่ประมาณ7กะโหลกนะเพราะว่าแม่งแบบมันก็หาคำตอบไม่ได้แล้วเราก็เจอช่วง มืดแล้วอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าเงาหรืออะไรหรือเปล่าอะไรอย่างงี้7พอเนาะ
ใช่
โรงพยาบาลอ่ะ ถ้าไม่ติดอะไรนะเขาให้9กะโหลกเลยนะเว้ยแม่งน่ากลัวเกิน โรงพยาบาลน่ากลัวแต่อีนั่นอ่ะให้เต็ม10เลย10กะโหลกเลยเรื่องเทียงเล่าอ่ะ
อืม
เรื่องอา
แล้วตอนนี้ คนดูอยู่สี่คนนะ
จริงเหรอ ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมกันด้วยนะหลอนหลอนหลอนกันทั่วหน้าเลยเนาะถึงจะไม่ได้มาคอมเมนต์นะ
ใช่
มันมีอีกเรื่องนึง
อ่า
ถ้าใครได้ชม vlog ผมล่าสุดนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แม่ง vlog นั้นน่ากลัวนะโรงแรมร้างอะเนาะไม่รู้มีใครมีประวัติหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ น่ากลัวเกินเนาะ
ข้าวใคร
ข้าวใคร ไม่อยากให้มันหลอนนะแต่มันหลอนเกินนะเนาะ
เออ มันเลย
ส่วนหนังผีล่ะหนังผีไม่ค่อยเท่าแบบไม่ใช่ถ้าเป็นหนังอะเรายังแบบยังไม่กลัวไงแต่ถ้าประสบการณ์จริงน่ากลัวกว่าเนาะ
ใช่ การกินน่ากลัวมาก ไม่รู้นะว่า เขาจะเจออะไรอีกอ่ะบางทีอาจจะเจอแบบหนักบางทีอาจจะแบบเจอแบบ ถึงขั้นแบบวิ่งไล่เลยก็ได้
เอ๊ะถ้าวิ่งไล่อะน่าจะโหดสุด น่าจะเป็นแบบ
กูให้แบบ
ว่าเต็ม10 กะโหลก
เขาให้แบบร้อยเต็มร้อยเต็ม10อะตอนนั้นอะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอะ
กะโหลกอะเนาะ
ไม่ไหว
เอ็งเชื่อเรื่องวันปล่อยผีวันพวกวันโกนไหมพวกแบบ อะไรประมาณเนี้ย
เชื่อมากเลยเชื่อมาก
เพราะว่าเนื่องจากน่าจะมีผีเนี่ยมาแบบว่าใน โลกของเราอะเนาะโลกหลังความตายเราก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ยังไม่รู้ไอ้มิติที่หนึ่งอะมีเป็นโลกของเอเลี่ยนจักรวาลปะ แล้วมีกี่มิติอะตอนเนี้ยที่รู้อะเขาจำไม่ได้ละ
อืม มันมีเป็น10มิตินะเท่าที่เรารู้กันอะ
อ่าเดี๋ยวค้นหากันหน่อยมี10มิติมีมิติอะไรบ้าง
มันจะมีมิติโลกมนุษย์มิติของอะไรต่างๆอะเยอะแยะมากมาย
สามมิติเดี๋ยวสามมิติแรกคือความยาวความกว้างและความลึก ตามด้วยมิติที่สี่คือเวลาส่วนอีกหกมิติที่เหลือคือมิติเล็กกว่าที่มองไม่เห็นซึ่งอยู่ร่วมกันเป็นมิติซับซ้อนอยู่ร่วมกันที่มนุษย์เราสัมผัสได้ มีมิติทั้ง10ตามทฤษฎีติง เองพูดถูกมิติที่หนึ่งคือความยาวเปรียบเทียบเสมือนหนึ่งเส้นตกความยาว มิติที่สองคือแกน y เพิ่มความกว้างไป สองมิติ สิบสิบมิติโลกปะหรือไงต้องพิมพ์ว่าอะไรวะ
AI อยู่ตอนเนี้ย มันมีแค่สี่มิติเองอะมันไม่ได้มีบอกว่าห้าหกเจ็ดคืออะไรเนาะ
อ๋อ ใช่ เขาบอกว่ามิติที่สูงกว่าคือมิติที่หก มิติที่หกมิติที่เจ็ดเนี่ยเออมันทำไมมันถึงไม่มีเว้ยเราสงสัยเนาะ
เออนี่ก็เป็นเรื่องที่หาคำตอบไม่ได้นะ
เออ มิติที่หก แล้วมิติที่หกมิติที่เจ็ดล่ะมิติที่แปดล่ะเออ ทำไมเราไม่แบบไม่รู้อะ ที่เราทำไมที่เราที่มองไม่เห็นเหล่านี้ เชื่อว่ามันมีผลต่อธรรมชาติของอนุภาคและพลังงานมิติเหล่านี้อาจจะมีการม้วนตัวอย่างซับซ้อนหรือมีลักษณะที่แบบว่าแตกต่างไปจากมิติที่เราคุ้นเคยได้เว้ย
ก็แต่เขาว่ามิติที่หกนี่ผีล้วนๆเลยไม่ใช่เหรอวะมิติที่
เออ
แต่จริงๆนะ เราจะคุยกันอย่างนี้ว่า อ๋อธีรพลทักมาบอกเดี๋ยวขอนอนพักก่อนเว้ย
โอเคไม่เป็นไร
คุยกันต่อเนาะ
อืม
อีกสัก10 นาทีเดี๋ยวเราไปแล้ว
เออ
เราคุยกันสั้นๆพอ
อืม
ก็คือจะเล่าว่า
เออแล้วมิติที่
ไอ้เรื่องเกี่ยวกับมิติเรื่องเกี่ยวกับผีเนี่ยมันเสียงแตกเนาะเพราะว่าบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อ
อืม
ส่วนตัวผม50/50นะจริงๆแล้วถ้า
สามเราโลกเราอ่ะมีสามมิติเท่ากันก็คือความยาวความกว้างความลึกของทะเลเรามีโลกใต้ทะเลอย่างเงี้ยเออ เรามีนะแต่ว่า ส่วนอีกเจ็ดมิติที่เหลือเนี่ยมันเป็นเราทำไมถึงเราไม่รู้อ่ะเออ
เมื่อก่อนคนโบราณเชื่อว่ามี10มิติแต่เดี๋ยวนี้ความเชื่อจริงโดนลบไปเหลือแค่6มิติคือตอนนี้เหลือแค่6มิติแล้วว่ะเอง ทางวิทยาศาสตร์เขาเชื่ออย่างนั้น
อืมเออแล้วทำไมส่วนอีกเจ็ดมิติล่ะมันทำไมมันไม่มีเนาะเออแล้วก็สงสัย
เออ ใช่ใช่
อืม
อ่อนก็เนาะ ถ้าอย่างนี้มิติที่หายไปเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นนะเนาะ นี่แน่นเปี้ยเลยว่ะวิน ยอดเลยเนาะ เฮ้ยช่วงนี้มันพวกเรื่องเกี่ยวกับสงครามทหาร กลัวพวก
เออ
ศพทหารผีทหารไหม เรื่องเกี่ยวกับพวก
เออ
น่ากลัวอยู่นะจริงๆแล้ว ใครจำได้ประเทศญี่ปุ่น มีผีตามกลับมาเป็นทหาร แต่วินมันก็พูดถูกนะเกี่ยวกับไอ้ที่ผีตามมา
ใช่
หรือว่าปลายมันหลอนปะ เลิกไปเลยเนาะยังหลอน อุ๊ยไลฟ์สดเรา23ยอดดูอะเองภายในเนี่ย23คนมาดู
อืม เห็นไหมพอเวลาเขาคุยเรื่องผีเนี่ยมันแบบ เฮ้ยมันไอคนนี้มันเล่าเรื่องผีที่แม่งแบบขนลุกเอาว่ะไอคนเนี้ย
และเรื่องของเรานี่ประสบการณ์ตรงเลยนะ ประสบการณ์ตรง โอเควินขอบคุณมากครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับวิน
ครับครับผม ครับ อืม